อย่าไปใกล้กองทัพมันเนี่ยเอาเอา
ปูแบงค์อย่าเอามา
ไหนแม่เฒ่ามีบ่
ปูแบงค์อย่าเอามา มีไหม
โอ้แม่เป้งโอ้ได้ก้อยได้ก้อยได้ก้อยโอ้ยไอ้ถอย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 
ไปนี้ ไปตรงฝั่งไหนอีก
อยู่หังอะหังหมดอยู่กกม่วงเขานะถอยถอยกับตันถอย
แม่เป้งด้วยนะ
ได้บักหลายได้ก้อยได้ก้อย
แต่หนูแต่หนูบอกว่า แต่ว่า
เอาพ่อนี่ได้หางหนึ่งนี่โอ๊กแง่แล้ว
แง่แล้วนี่ละหางนี่ละได้หางนี่ละหลาย
เหรอ
เรียนเนี่ย
หุ่นกกกกม่วงกกม่วง
อุ้ยหยุดตรงกกเลยโคตรสูงลังบักแอบเติบ
นั่นหางบักไงอยู่กกม่วง
ไหนตรงไหน
แอบเติบเลย เอฟเติบ
วันนี้กินของสูงอีกแล
เอฟเติบ้
ว
โตเลย
ไข่มดแดงพุ่นน่ะหางบักไงเนี่ยพุ่นน่ะ นี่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 หันอยู่ทางล่างก็มี
นั่นไง
ฮะ
เฮ้ย
น่ะเดี๋ยวแย่ไหม
ไหนล่ะ
ตรงนั้นน่ะ
พูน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 เห็นมาพ่อว่ามาถึง
ไม่เห็นที่ไหน
มันสูง
ถึง
นี่บ่
ถึงนั่นน่ะ
เออ
ปูแบงดูนั่นก่อนลังโคตร
โอ้นี่บ่ นี่บ่
เออ
ใหญ่เลย
มันสูงพ่อล่มอีกแล้วนั่นโอ้เข้าเจ้ามาแง่เหรอแล้วจังไหนฮะ
ถึงปะ ถึงปะ
เอ้ย
บอกงวงลนไฟ
กำลังลนมาถึงเหลือหน่อยนึง
มาเอาลังนี้ดีกว่าปูแปง
โอ้ยเพิ่น เพิ่นมันแตกแล้วตัวเฒ่า
ฮะ
ปูแปงมาเอาลังนี้ดีกว่า
เข้าเจ้ามาแง่จ้ะ
ครับ
นั่นไงลังนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปูแปงเอาลังนี้ด้วยลังนั้นน่ะลังบักเอฟเลย
ไม่มันอ่อน
ถึงแน่นอน
โอ้ทางหมักหางหมักไง
ทาง
โว้ไข่เหี่ยวบักหลายไข่ออกโปเพโพเพ
อุ้ย แอนปูนปูน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังอัน
หางไงนี่สิมีหลาย
อันอันไม้เพิ่นก็อ่อนๆซะละมันหางไม้บ่พอเรื่องนี้
บ่บ่นี่หางนี่มีอยู่แม่มี
ลัง
เออเออมดแดง
เธอเดินเดินจัง
เออเออ
มี
ได้
โอ้เฮียบักหลายโอ้เฮียเฮีย
หลายอยู่แม่
อ่าฮะ
เฮีย ถอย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 
ว้ายเฮียจัดหลายจัดเลย
โอ้เฮียเฮีย
มีหลายบ่
จับยาเข็ม
โอ้เฮียพ่อปุ้ยโอ้ยพ่อกับบ่เบิ่งจักเทียแล้วไปจังใดก็อยังนี่เหรอ
เป็นจังไดก็สิ
ก็บ่เบิ่งขาเจ้าของก่อนสิก้าวไปก็ได้เกิบก็บ่อันนี้จักเทีย
กันลงรถ เปียก
เออพอแล้วล่ะ
ไม่ดัน
ไปไปไป
โอ้บอกอีบอกแม่ตัวนั้นมา.